สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หนิงก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวบางแสนกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะมาหาอะไรอร่อยๆทานกัน อีกสักรอบนะคะ ซึ่งคราวก่อนเราได้พาไปกินบาร์บีคิวที่หาดวอนนภานะคะ วันนี้ก็จะมาหาอะไรปิ้งย่างที่เป็นร้านหมูกระทะนะคะ มากินที่ร้านกันบ้างนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะก็เลยมาชมวิว ดู อาทิตย์ตกขอบน้ำกันขอบทะเลนะคะ วิวสวยมากๆเลยเพื่อนๆหนิงก็เลยถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนก็เริ่มปรับตัวก็ทยอยกันมาเที่ยวกันบ้าง มานู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ ยังคอยดูแล กันและกันอยู่นะคะเพื่อนๆ เอาบรรยากาศยามเย็น ค่อยๆนะคะ แสงกำลังใกล้จะตกเต็มที่แล้วนะคะ มาฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่คิดถึงหาดบางแสนนะคะ ก็ดูคลิปหนิงไปแล้วกันนะคะ ไว้มีโอกาสมาเที่ยวกันนะเพื่อนๆต่อไปเรามาที่ร้านกันเลยแล้วกันนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ซึ่งเราก็ตัดตอนรวบรัดหลังจากการสั่งเมนูอาหารมาแล้วนะคะ ซึ่งร้านนี้ก็ตกอยู่ 219 นะคะ รวมน้ำต่างหาก รู้สึกว่าน้ำจะเป็นต่างหาก ก็มีทั้งแบบต้มแล้วก็เป็นกระทะร้อนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะสามารถสั่ง พวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หมูเนื้อเป็ดนะคะ ไก่ แล้วก็อาหารทะเล เช่นหมึกกุ้ง มาลงกระทะร้อนได้เลยนะคะ กระทะก็จะซูซี่ซูซี่กันนิดนึง วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาทานอาหารนอกบ้านกัน นะคะ ใครชอบเนื้อก็ผัดเนื้อลงไปในกระทะร้อนๆได้เลยสำหรับใครที่ กินผักนะคะ ก็มีผัก ประเภทผักหลากหลายให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พวกผักกาดพวกผักกวางตุ้งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วสลัด มีเห็ด ต่างๆนะคะ
ไม่เป็นไรนี้ได้อยู่
ไอ้ที่แบบเน้นผัก ก็มีผักให้เลือกสรรเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ คือหนิงจะเป็นคนหนึ่งที่ถ้าจะกินเนื้อสัตว์แล้วก็จะ กิน ผักไปด้วยนะคะ เพื่อที่สลับสลับสลับกันจะได้ไม่เลี่ยนเกินไปนะคะ คิดว่า ใครที่กินเนื้อไม่ใส่เนื้อนะคะ ไม่ใส่ เนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้ต้องเดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทานเนื้อไม่ทานหมูหรือไม่ทานเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ ก็มีหลากหลาย เขามีอาหารแบบสำเร็จรูปแล้วด้วยนะคะเพื่อนๆ แบบพวกยำ นักเก็ตอะไรแบบนี้ข้าวผัด แต่มันตัดกำลังค่ะ ก็เลยไม่เอามา <laughs> อันนี้ก็จะแนวกุ้งแล้วนะคะ หลังจากที่ทานเนื้อหมูเนื้อสไลด์ไปสักพักหนึ่งเราก็ หันมาที่กุ้ง จัดเรียงย่าง กันไป วันนี้เอาความสุข ผ่านอาหารมาให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับชม ซึ่งร้านนี้ก็จะอยู่แถวแถวหาด วอนเลยนะคะ มาเส้นหาดวอนแล้วจะเจอร้าน ชื่อร้านอะไรนั้น หนิงก็จำชื่อไม่ได้ละแฮะ กินอย่างเดียว แล้วเดี๋ยว ใส่ข้อมูลไว้ในใต้คลิปแล้วกันนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะลองแวะมาทานกันก็สามารถ นำชื่อร้านไปเซิร์ชหาข้อมูลได้นะคะ ว่า ชื่อร้านอะไร อันนี้ก็วันนี้ได้โอกาสมาแบบ มาสุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่น้องที่รู้จักกันนะคะ เขาพาครอบครัวมาทานด้วย แล้วก็ เนียนมาทานกับเขาด้วยนะคะ <laughs> นานๆมาทานด้วยกันทีหนหนึ่ง เนื้อก็จะมีหลากหลายนะคะ มีใบพาย มี อกสไลด์นะคะ เนื้อสไลด์ แล้วก็มีแบบ เสือร้องไห้ แล้วก็มีแบบเนื้อติดมัน หมูสามชั้น เบคอน หลากหลาย ปลาก็มีนะคะเพื่อนๆ มีทั้งปลาแซลมอน ปลาดอลลี่นะคะ หมูหมักก็มี ใครชอบอะไร ร้านนี้มีให้หลากหลายนะคะ ในราคาที่ไม่แพงมาก นานๆก็จะไปทานกันทีหนึ่ง ไม่ได้ออกมาทานบ่อยๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายชาบู จิ้มจุ่ม หรือเขาเรียกว่า หม้อไฟ แล้วแต่จะเรียกนะคะ อันนี้ใครสายต้มก็มาทางนี้ได้ แต่หนิงเป็นคน หลายสายนะคะ กินต้มด้วย พอเบื่อต้มไปกิน ย่าง ตอนที่มาแรกๆนะคะ เตาย่างมันยังไม่สุก แต่ต้มมันสุกก่อน แล้วก็กินต้มก่อนอะไรอย่างนี้ ใครเป็นแบบหนิง <laughs> พิมพ์บอกหน่อยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่ อยู่มาด้วยกันจนถึงท้ายคลิปนะคะ ขอส่งท้ายความสุขไปด้วยเนื้อนะคะ ต่างๆนะคะ และก็อย่าลืมติดตามชมช่องหนิงด้วยนะคะ เจอกัน